อลำนี่มามัดจำเจ้าภาพไปได้เดี๋ยวนี้ ครับ อันปีหน้าเอาวงอื่นเลยได้พอเด้อข่อยเบิดแนวสิเล่นแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายหมองหลายบอลครับ <laughs> ตามึงเอ้ย มาจังไดอี บ่แมนโตนี่บ่แมนโอมนี่ตี บ่แมนโอมนี่ตีใบอะ จอจอพะนะ จอจอข่อยไปฟาดเจ็ดเจ็ดผุนมันออกจุนจุน มาแม่มาน้ำอีแม่หนูเชียงยินแต่ดิ อีแม่หนูนั่งอยู่ไสล่ะ นั่นโอ้ยสีประเสริฐเรดิโอ มาสามรถตู้พุ่นเด้อมื้อนี้ มาจังไดเนาะ
เอามันว่าจังสันมันก็ว่าจังสัน
ฮะ หลวงพ่อ
มันสิไม่ทางหมอลำ
หลวงพ่อดังแบบไม่ไงดังเขาแบบ มาเนี่ยก่อ
มันจ้างหมอลำมันจ้างหมอลำไปงานแมวทำบุญแมว
มาจ้างหมอลำ ทำบุญแมว
ทำบุญแมวด้วยมือ
เฮ็ดบุญร้อยวันล่ะ
นี่นะคนที่มาเป็นหมอลำแมวหนามึงเนี่ย
แมวตาย
แมวตายไม่หีแล้วมาแหล่ลำมา
เดี๋ยว อีหยังก่อ
ไม่ได้หี
ผู้ใดแนะนำมาก่อ
ไม่ได้หีแล้วแหล่ลำมา
ไม่ใช่สี
เมียน
โอ้กูบ่สบายใจหลวงพ่อองค์นี้สาธุใจลูกหลานบาปด้วยสาธุไม่ใช่สี
ไม่ได้หีแหล่ลำมา
จะบอกดูละ เอาสีกับสีสันละอันมาจ้างหมอลำ
มันนางหมอลำเห็นแล้วเนี่ย
ถือใจเอาเงินมาจำมาหลายบ่
โอ้ยเต็มเยี่ยมเลยเนี่ย
ปาดใส่กันนะปาดทศพัฒน์ออกพรรษาหมันบ่มากัน
พูดเลย โอ้ย ไปมือละทิ้งมาถูกแล้วหลวงพ่อ
ปาด น้ำมาเศร้าขี่มอไซค์บิณฑบาตองค์นี่ติ
พี่รถเก๋งหมดเลย
โอ้โห นี่แหละอันมาหอดแล้วหมอลำนี่คอยเด้อเอ้ยหลวงพี่เอ้ย
เฮ้ย
ข่อยว่าอยากเว้าดอกอย่างหมอลำข่อย
มาคัด
สิเบิ่งโตได้บ่
เฮ้ยอยากเบิ่งอย่างว่า
มันเป็นหมอลำหามิติมีลำเลียงพร้อมเด้
พูดน่ะ
เอาลำเพลินก่อนเนาะ
เฮ้ยผมมา
เดี๋ยวหนังตา
หลวงพ่อมาเลยฮะ
บ่ยากบ่ยากมีโตให้นางถ่ายอย่างดีเด้นี่โอ้ย โอ้ ลำเพลิน ฟ้อนละตันละตันผู้เด้
ว่าเป็นอะไรพูดมา
นางนิมนต์นิมนต์ขาหน่อย
เอ้า หลวงพ่อนางคนเห็นไหม
อันหลวงพ่อเสียงเนาะขาหน่อยเนาะ
หลวงพ่อเสียงอวตารอันฮะโท
โอ้ หลวงพ่อยังก่อ
เสียงหะอวตอันฮะโท
อันทะโต
มีตัวให้น้ำ
ตัวไทยยัง
ตะกะพุงโล
นี่หมอลำจิขึ้นมาดิหมอถือใจจ้างเลยเป็นบ่
ถ้าให้ทีมนั่นแหละเท่เลย
หมอลำพร้อมต่อไปอาจารย์เชิดลำเพลินมวลมาเอาแบบลำเพลินย้อนยุคให้พี่น้องได้ฟ้อนกันพี่น้องเอ๋ย เจ็ดสตรีนางฟ้านางพญาลูกพระบาหมอระยะยางใหญ่ย่างใหญ่เข้าสู่สวน เจ็ดสตรี ยอด ว่าเข้าสู่อารามหลวง
เฮ้ย
เอา เอา อาจารย์เอาเศร้ากันอาจารย์เศร้ากันมันฟอนพี่เขาอาจารย์เศร้ากันมันฟอนพี่เขานั่น นั่น เอา
เอ้า เฮ้ย ดนตรีเขาแล้วหมอลำเจ้าที่บ่เศร้าหวน
หมอลำไข่หูหนวก
หมอลำหูหนวก สร้างมาแท้
เอา เอา
มาบาดนี้ที่เจ้าถึงเจอพระอินทร์เจ้า
หลวง
เฮ้ยนี่แหละเขาเรียกว่า
หลวงพ่อ
พระลวง
พาล่วงของแท้เป็นวะ
นี่แหละของแท้มาเลย
หมอลำ หมอลำ ขอโทษ ขอโทษหมอลำไข่หูหนวก
เอ้ยหมอลำหูหนวก เพิ่นร้องเพลงถึงอยู่บ่เพิ่นน่ะ
ดนตรีเศร้าแล้ว ดนตรีเศร้าแล้ว ได้ยินบ่
เอาละป่ะ
เศร้าแล้ว มึงสิเต้นหาแม่มึงหยัง อันนี้ เจ้าแพ้โอ้เจ้าภาพเจ้าภาพหลวงพ่อผมมาจ้างหมอลำ เอานิมนต์นางซะก่อนนิมนต์นาง
เฮ้ยมาถึงข้างหมอลำเนี่ย
นิมนต์นางแดนเซอร์ก็มีเด้เอาแดนเซอร์บ่
เฮ้ยหลวงพ่อก็อยากเบิ่งอีกว่า
เอาแดนเซอร์มาสองนางแดนเซอร์มาสองนางเอาแบบมวนๆให้พี่น้องเลยฟังกันเลย ไปเอา
อีแม่ไม่ได้ใส่เนาะ
ปัจจัยปัจจัย
ปัจจัย
เราบ่หลับปัจจัยเราหลับแต่น้ำ
เอ้ยใจว่าไหนแม่ แม่ออกไปอยู่เนี่ย
อันนี้ดิ
แม่ออกป้นปลาไปเพ่งทุกมือเนี่ย
เนี่ย
ป้นปลาไปทุกมือทุกมือ
เอาคือว่าเทศอันเรื่อง เขามาที
เฮ้ย
เอาจะบาทเนี่ยจะบาทเนี่ยให้ฟังเลย
เฮ้ยหลวงพี่เทศนี่ดังวงวงไปสามอำเภอเลยเนาะ
ไปเอาปัจจัยก่อนไปปัจจัยก่อน
มาลีเจ้าถึงความมาลินเจ้า วันนี้วงวงคนเดียวเนาะ
นี่แหละก็กูไม่อยากใช้บาทกันนะ เอา หอมผ้าพอนะ หอมผ้า
ไม่มีอาบัติด้วย
มันอาบาทโอ้ยจะโอ้คำหมากโอ้ โอ้
เอ๊ะ
เดี๋ยว
พี่ว่าหลวงพ่อ
จะเปล่าอันมันหอดคิ้วกูเบาแล้วกู ไป อีแม่สิหอมบ่ดีจังได หอมหมอลำเนี่ยแม่เอามาอีแม่หอมเนี่ย แม่ขออนุญาตคายคำหมากกันแม่ คายไป
แม่ว่าใครครับแม่
แล้วคายคำหมากแล้ว คายคำหมากแล้ว โอ้ยหมอลำกับหมอลำหูหนวกคายคำหมากแล้ว บอเบียน เราสิหอมแก้ม ไป โอ้ยมึงยันยัง รุ่นนี้เดี๋ยวมันดี อย่าหอมแห้งเดี๋ยวโอ้บ้า หลวงพี่
แม่ว่าคือทำได้บรรทุโบราณ
เหรียญ20 บาทตำเล่า อันให้ นิมนต์หลวงพี่เบลเลยครับ
ให้หลวงพี่เราไม่ยังไง
ไปเอาโลดไปเอาน้ำเราเลย
ไปรอบนี้แหละหลวงพี่มันแรงแบบนี้
ขั้นกูไปเนี่ยมูลเอเรียแท้หลวงพี่เอ้ย ฮะ หอมอีกเดียวแม่
หอมหอมพีนะนี่ที่มันเป็นยังไง
ไปให้เราหอมใช้ดีๆกูว่าบอลอดดอกวันนี้เรามาแต่เชียงยืนคุณหอมอีกแล้วโอ๊ย โอ๊ยกูกินใจน้ำช้ำหมากไอ้น้อแดงจึงแต่น้อ แม่ แม่ แม่หนูเสี่ยวปลอมครับ แม่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาขอบคุณพี่น้องเด้อเอา นะครับเสี่ยวปลอมกับรุดแม่ขึ้นมาน้ำเบาหนามุนนะแม่เสี่ยวปลอมเอานางสักวันนางสักวันแดนเซอร์ขึ้นมาแดนเซอร์สาวสวยมาแล้วมาถึงแล้วนะครับเอาหมอลำ ให้แดนเซอร์เต้นให้ฟังให้แดนเซอร์เต้นให้เบิ้ง เอาสินางน้ำกันจี
ที่ไม่แย่มึงไงหัวยังไหลไม่มึงยังแม่
อย่าแข่งกันจะมีโต๊ะเก้าอี้เสริมอยู่
มี
เก้าอี้เสริมก็มีบ่ยาก
มีอยู่
เออ ป๋าประเทียน
เฮ้ย
นิมนต์นิมนต์สกอน
เอามาอย่างไงโยม
เก้าอี้เสริมสกอน
นี่แล้วนี่เหิมอ่ะ
เก้าอี้เสริม นี่แหละนี่แหละชานทั่วมึงเห็นบ่อันรถไฟไฟใหม่เนี่ย
นี่หลวงพ่อนั่งมองไง
รถไฟไฟใหม่กันนี่แหละนางบัดย่ำแดนเซอร์ฟ้อนให้อยู่ซื่อๆแดนเซอร์ที่ฟ้อนลีลานี่คักขนาดนี้เออนาง เวลานางอีก นางพร้อมกัน1 2 3นางพร้อมกัน
นั่งเพื่อแม่น
เดี๋ยวข่อยประสานเราก่อน1 2 3นางพร้อมกัน นางพร้อมกันเออเอานับ1 2 3เอาเด้อ ฟังก่อน1 2 3นางดีๆเว้ย โอ้ยเนาะหลวงพ่อก็ใส่บ็อกเซอร์มาเนี่ยเอาอีกแค่นึงโอ้ยบ่าวพาสิขึ้นแล้วนี่นั่งดีๆ1 2 3นั่งแล้วกันสังเกตปาก1 2 3เออ แดนเซอร์มานี่ลามานี่มานี่มานี่ มานี่ลามานี่ลามานี่โอ้ยนี่เลย มาคักเดี๋ยวมา เก๋าหีลุน กุ๊กดึงเก็ตไทยแลนด์หีชวด ควายเสียงจับมาจับแกนกิโลไทยเกินฮานอยฮานอย ดึกดึกตื่นขึ้นมากำควยยอมไว้ปักกังยา ที่นี่มันเป็นเกลียว มันเป็นเกลียวดินี่ โดนตีขึ้นฟ้อนได้หล่ะเด้อเอามาย้ำแดนเซอร์ฟ้อนให้ยุซื้อเอาเงาอาจารย์ไปแบบลำซิ่งลำเงาเอ้า พี่พี่โซ่ พี่พี่เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่ เอา พี่พี่ จับจับ พี่พี่พี่ อยู่เสือ ศิลปะวัฒนธรรมพี่น้องเฮ้อลำสิ่งลำยาว พี่พี่เฮ้เฮ้ เฮ้ พี่ เฮ้ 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 พี่พี่ เอาหานี่เอาหานี่องค์การทหารเจ้าอาคาพัฒนาผู้เฒ่าผู้เบากินดาวดาวกินดาวดาวอยู่หน้าเวทีดาวบุรีเด้อดังเด้อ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 เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ย โอ้ยอยู่นะ กูบอกแล้ว แต่ขึ้นกูก็มาถือคีบอยู่
พระปลอม
ภาพปลอมจริงเหมือนกัน โอ้ ดีใจเว้ยเอาลงไปลงไปเว้ย